สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกุมภ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นครึ่งหลังนะครับก็คือวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับการเงินการงานโชคลาภว่าจะมีผลเป็นอย่างไรสำหรับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ในช่วงเดือนนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ และมีคนคอมเมนต์มานะครับว่าอยากจะดูการจับไพ่แบบเรียลไทม์แบบเดิมๆนะครับอันนี้ก็ทำตามที่ขอแล้วนะครับเรามาดูไพ่กันในช่วงเดือนนี้นะครับว่าจะมี ผลอย่างไรนะครับ มีไพ่ The Lover นะครับ Six of Cups หนึ่งถ้วย หนึ่งดาบ เป็น The Chariot นะครับเก้าเหรียญ King ถือถ้วย เก้าไม้นะครับ สามถ้วยไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่แปดไม้นะครับเรามาดูพลังงานใต้ไพ่เป็น King ถือเหรียญเลยนะครับ โอเคครับภาพรวมของชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับดวงค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีไพ่เสียอยู่แค่ประมาณใบเดียวนะครับที่เสียจริงๆก็มีใบเดียวเองแสดงว่าค่อนข้างโชคดีมากๆเลยสำหรับชาวกุมภ์นะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยดีเยอะมากเลย เรามาดูเริ่มต้นกันที่การงานกันก่อนเลยนะครับว่าการงานของชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับได้ไพ่สรุปเป็น Eight of Wands เกิดขึ้นแสดงว่าการงานเนี่ยของชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์เนี่ยจะมีโอกาสในเรื่องของการเติบโตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสต่อยอดมีในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของการงานโตมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับอะไรที่เราทำเอาไว้ในปัจจุบันหรืออดีตที่ผ่านมามันจะส่งผลมันให้ มีผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตข้างหน้าแบบแตกขยายสาขาออกมาแบบปุบปับฉับพลันและรวดเร็วว่องไวเลยทีเดียว ในช่วงของเดือนนี้การงานค่อนข้างเด่นตรงที่ว่าคุณสามารถที่จะมีไอเดียนะครับมี การวางแผนหรือว่าลักษณะของการงานที่เติบโตแบบก้าวกระโดดไม่ใช่แบบเติบโตธรรมดาก้าวกระโดดเลยทีเดียวและพุ่งทะยานถ้าเกิดใครทำการลงทุนในช่วงของครึ่งหลังของพฤศจิกายนผลประกอบการของคุณจะเติบโตและมีแนวโน้มของทิศทางการงานเนี่ยมุ่งสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็วและว่องไว ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความคิดหมายความว่าคุณจะมีจินตนาการมีความคิดมีในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของการทำธุรกิจสิ่งต่างๆเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับส่วนใครทำงานประจำก็แปลว่าคุณจะได้ยอดนะครับมากขึ้นใครทำผลงานก็จะได้ผลงานมากขึ้นหรือว่ามีแนวโน้มของการที่เราปรับปรุงอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับในเรื่องของการทำงานก็จะมีประสิทธิภาพนั้นค่อนข้างดีและรวดเร็วแต่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงไพ่แปดไม้หมายถึงไพ่ของการที่ เราทำอะไรอาจจะรวดเร็วว่องไวและได้ผลตอบแทนได้รับอะไรที่มันค่อนข้างแบบหวือหวาแต่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเราทำอะไรที่รวดเร็วเกินไปมันอาจจะเกิดในลักษณะของการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นิดนึงนะครับดังนั้นถ้าเรารอบคอบและทำอะไรที่รวดเร็วได้มันก็จะมีผลตอบรับที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนในช่วงของเดือนนี้อาจจะมีไพ่ที่เสียมาดูแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับมีผลอิทธิพลของตัวคุณน้อยมากไพ่เก้าไม้มาปรากฏขึ้นมาเก้าไม้เนี่ยหมายถึงลักษณะของการที่เราอาจจะต้องเหมือนกับมีผลเติบโตในเรื่องของการงานแต่เราก็จะต้องทำงานค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับถึงแม้เราอาจจะมีการเจ็บป่วยอยู่หรือเราอาจจะมีความแบบซีเรียสจริงจังกับในเรื่องของการงานบ้างแต่เราเนี่ยก็ต้องทำงานถึงเราจะป่วยเราอยากพักบ้างแต่เราพักไม่ได้เราก็ต้องทำงานต่อเพราะว่ามันเป็นในช่วงขาขึ้นมันเป็นช่วงของที่เราต้องกอบโกยในเรื่องของการทำงานถูกไหมครับเราอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะล้าบ้างแต่ผลประกอบการมันดีไงครับเราถึงหยุดไม่ได้เราถึงต้องทำต่อไปเราถึงต้องแบบพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองมากขึ้นถ้าเกิดเป็นในลักษณะของการลงทุนเนี่ยเดี๋ยวว่าการทำแบบเขาเรียกว่าการค้าขายเนี่ยเราอาจจะแบบมีลูกค้ามีออเดอร์เยอะมากนะครับทำให้เราอาจจะต้องแตกขยายสาขาออกมาจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่แบบนี้หรือบางทีบางคนนะครับที่ทำกับข้าวอยู่แล้วเนี้ยใครทำค้าขายของกินเนี้ยเราก็อาจจะต้องแบบเออสตาร์ทแบบทำ delivery เพิ่มเติมเข้ามาแบบนี้นะครับทำให้เราอาจจะเหนื่อยเพิ่มหน่อยเพราะมีออเดอร์เข้ามาเยอะขึ้นแต่ออเดอร์เยอะมันหมายถึงการเงินที่เรามากขึ้นด้วยเช่นกันดังนั้นคุณควรจะต้องอดทนสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยเพราะบางทีแล้วเราอาจจะเหนื่อยเกินไปแบบนี้เป็นต้นส่วนในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไกลนะบางคนอาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เลยทีเดียวมีไพ่ The Chariot เกิดขึ้น ไพ่ The Chariot เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มของการเดินทางนะครับหรือบางคนอาจจะต้องไปสัมมนาบางคนอาจจะต้องไปประชุมบางคนอาจจะต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะไปต่างประเทศเลยก็ได้หรือบางคนอาจจะทำงาน ร่วมกับบริษัทต่างชาติมากขึ้นแบบนี้นะครับเป็นการติดต่อเป็นการสื่อสารกับชาวต่างชาติเพิ่มเติมมากขึ้นหรืออาจจะได้พันธมิตรกับคนที่เป็นต่างถิ่นแดนไกลก็ได้เช่นกันเพราะว่ามีไพ่ The Lover เกิดขึ้นด้วยนะครับ The Lover หมายถึงลักษณะของตัวคุณเองอาจจะมีการร่วมหุ้นการลงทุนเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเพราะว่าธุรกิจของเรามีการแตกขยายสาขาออกมาอย่างรวดเร็วและก็มีการเพิ่มเติมในเรื่องของศักยภาพตรงนี้แล้วทำให้เราอาจจะมีพันธมิตรเข้ามานะครับเชิญชวนให้เรามาทำการลงทุนแบบนี้ก็ได้จากไพ่ เอ่อ Lover นะครับแล้วก็มีไพ่ Six of Cups ก็แปลว่าเหมือนกับว่าจะมีคนมาชวนเราอะทำธุรกิจเพิ่มเติมสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจที่แบบแตกลายสาขาออกมาเพิ่มเติมจากสิ่งที่เรามีนะครับเราอาจจะมีแนวโน้มทิศทางตรงนี้เช่นบางคนอาจจะทำงานราชการถูกไหมครับหรือทำงานประจำแต่ละว่าเราก็ไปหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสหรือบางทีเราอาจจะมีแนวโน้มของการที่มีคนมาชักจูงทำธุรกิจร่วมอะไรแบบเนี้ยมันก็พอมีโอกาสในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าไพ่ยังไม่มีไพ่เสียในเรื่องของเอ่อการถูกหลอกถูกโกงนะครับแปลว่ามันก็มีพันธมิตรที่ดีแหละที่มาคอยสนับสนุนให้กับตัวเราได้และยังมีเพื่อนนะครับคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณได้ในองค์กรหรือยังมีกัลยาณมิตรที่คอยแบบช่วยเหลือเราได้นะครับหรือว่าคอยเหมือนกับเป็นที่ปรึกษา หรือคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเราได้เพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งการงานของเราอะไรเงี้ยมันขยับขยายมันแบบ เพิ่มศักยภาพตรงนี้เข้าไปมากขึ้นมันเลยทำให้เราก็จะมีคนที่ต้องมา support ช่วยเหลือเรามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็โดยภาพรวมแล้วยังถือว่าเป็นแนวโน้มในช่วงที่ดีมากบางคนอาจจะมีคนแบบเป็นเจ้านายนะครับเก่าเจ้านายเก่าที่เคยทำบางคนอาจจะไปเคยทำงานที่อื่นแล้วมีเจ้านายเก่านะครับที่เคยรักเคยชอบกันในเรื่องของการทำงานชื่นชมนะครับแต่เราอาจจะออกมาแล้วแต่ตอนนี้เขาก็อาจจะอยากให้เรากลับไป ทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไพ่ Lover นะครับมาบอกว่าบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปทำงานในรูปแบบของการทำงานของคนเก่าๆมาชักจูงเราแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังช่วยเหลือดีด้วยนะครับมี King of Cup เกิดขึ้นด้วยเพราะว่าชาวกุมภ์ค่อนข้างเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยเท่าที่ดูมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือด้วยมีคนคอย support ช่วยเหลือเรามีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูกับเรานะครับดังนั้นเนี่ยชาวกุมภ์เนี่ยพยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับคุณมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มที่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยผลักดันช่วยเราช่วยแบบอะไรมากมายเลยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงขาขึ้นนะครับในเรื่องของการงานของตัวคุณแล้วส่วนส่วนในเรื่องของพันธมิตรก็ดีลงทุนได้รับผลตอบแทนที่ดีมากนะครับเนาะมาหุ้นส่วนกันเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวส่วนใครที่มีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับสู้ไปเถอะคุณจะมีชัยชนะนะครับเพราะว่าอิทธิพลของ Eight of Swords เนี่ยมาบอกว่าไม่ว่าคุณทำสิ่งใดในช่วงของ ปลายเดือนนะครับ กลางเดือนถึงปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยคุณจะมีความสำเร็จเนี่ยเข้าข้างตัวคุณแล้วมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยชาวกุมขยันอดทนนะครับ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดี จะได้พันธมิตรที่ดี ได้คนคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา คือมาครบเลยทีเดียวนะครับเนาะ ก็ค่อนข้างดีมากเลยเพียงแต่เราอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงกับการทำงาน แล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพบางทีอาจจะหักโหมของการทำงานมากเกินไปเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวกุมลัคนากุมกันบ้างนะครับ การเงินนะครับค่อนข้างดีนะ มีไพ่ Nine of Pentacles เกิดขึ้นคือไพ่เก้าเหรียญ เก้าเหรียญคือภาวะของการเงินที่ค่อนข้างแบบดีมากในเก้าเต็มสิบเลย หมายความว่าคุณน่ะจะมีการเงินที่ค่อนข้างแบบหมุนสะพัดมากนะครับ มีผลตอบแทน มีรายได้ที่ดี มีการเงินที่เป็นกอบเป็นกำนะครับ อย่างที่บอกแหละ เพราะการงานมันเติบโต มันก้าวกระโดดแบบนี้ ถูกไหมครับ มันพัฒนามากขึ้นเลย มันเลยทำให้การเงินของเราเนี่ยอู้ฟู่มากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่คุณก็จะมีค่าใช้จ่ายติดๆมาบ้างนะ แล้วก็มีคิงถือเหรียญด้วย แสดงว่าคุณเนี่ยจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงิน advance เลย เพราะว่าเก้าเหรียญเนี่ยพัฒนาเป็นคิงถือเหรียญเลยทีเดียว แสดงว่าคุณจะค่อนข้างร่ำซำพอสมควรเลยสำหรับชาวกุมลัคนากุมนะครับ แต่มันก็ไม่ทั้งหมดทุกคนหรอกนะครับ ไม่ใช่ว่าฟังแบบนี้แล้วฉันไม่ได้บ้างทำไมถึงไหนว่าคุณบูบอกจะได้ทุกคน มันไม่ได้ทุกคนนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ทุกคน มันเป็น guideline ว่ามันเป็นช่วงขาขึ้น มันเป็นช่วงที่เราจะมีเงินเข้ามามากขึ้นแบบนี้นะครับ มันเป็นการต่อยอด มันเป็นการพัฒนา มันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยทำอะไร ถ้าเราเนี่ยทำในสิ่งที่มันแบบจะได้เงินได้ทองเนี่ย มันก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราปรารถนา เพราะเราการลงมือทำ แต่ถ้าเราได้แต่คิดมันก็ไม่ได้นะครับ สังเกตดูว่าผู้ชายคนนี้นั่งอยู่บนบัลลังก์มีคทาแล้วก็มีเขาเรียกว่ากระทิงอยู่ข้างบนบัลลังก์เนี่ย มันแปลว่าคุณเข้าสู่ในลักษณะของการเงินที่อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนพฤศจิกายน มันเป็นเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวที่คุณจะได้สัมผัสและได้รับตรงนี้นะครับ เพราะการงานมันดีมากเนาะ พลังงานใต้ไพ่เนี่ยบ่งบอกเลยว่ามันดีมาก แต่คุณต้องเหมือนกับควบคุมค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วอย่างที่บอกแหละ เราอาจจะเดินทางไกลไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้มากขึ้น มี Three of Cups ด้วย บางทีแล้วเราได้เงินเราอาจจะอยากพักผ่อนไปทำอะไรที่มันสิ่งที่ดีต่อใจแบบนี้นะครับ มีหนึ่งถ้วยด้วยนะ มีข่าวดี มีอะไรที่มันแบบบันเทิงเริงใจ มีในเรื่องของปาร์ตี้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนนะครับ หรือพบปะสังสรรค์กับญาติพี่น้อง พบปะสังสรรค์ไปเที่ยวไปสังสรรค์กับญาติพี่น้องกับคนในครอบครัวนะครับ หรือเป็นคู่ครองคนรักก็ได้ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตานะครับ เพราะตอนนี้รายได้เราแบบดีมาก ทำให้เราอะอยากจะไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปซื้อของในสิ่งที่เราอยากได้ อันนี้คือไพ่ของการที่เราแบบ ซื้อของกับ สิ่งที่เราอยากได้ช้อปปิ้งต่างๆแบบนี้เป็นต้นนะครับทำให้เราค่อนข้างมีความอู้ฟู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับมีความหวังที่ดีกับในเรื่องของการเงินและก็การงานด้วยแต่ผมอยากจะเตือนนิดนึงนะครับว่าถึงแม้มันจะดีแค่ไหนคุณก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าตอนขาขึ้นมันได้แต่ถ้าช่วงมันลงมันก็ต้องยอมรับในผลที่มันจะต้องติดลบดังนั้นเนี่ยควรจะต้องจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินเอาไว้ซื้อ ซื้อหรือเผื่อฉุกเฉินในอนาคตด้วยนะครับเนาะเตือนนิดนึงเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ลาภผลรายได้กันบ้างนะครับหรือว่าเป็นโชคลาภนะนะครับขอไพ่ให้กับชาวกลุ่มลัคนากุมภ์ด้วยนะครับ เด็กถือถ้วยนะครับ แปดถ้วยแล้วก็ไพ่ เจ็ดดาบ แสดงว่าการลงทุนของชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการลงทุนเพราะว่าอิทธิพลของโชคลาภของตัวคุณอาจจะยังไม่แน่ไม่นอนไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าบางทีแล้วอ่ะพอร์ตของคุณอ่ะอาจจะบวกอยู่ดีๆแล้วอาจจะติดลบลงหรือติดลบอยู่ดีก็บวกขึ้นมาได้มันยังมีความผันผวนยังมีความไม่แน่นอนนะครับอย่าเพิ่ง all in ทั้งหมดและอย่าเพิ่งออกจากตลาดนะเท่าที่ดูเนี่ยบางทีคุณอยากจะออกจากตลาดเพราะว่าคุณอาจจะยังจับจังหวะไม่ได้นะครับหรือเราอาจจะยังแบบเหมือนบางทีมันติดลบเราก็แบบมีความคิดว่าเราอยากจะหยุดก่อนอะไรแบบนี้นะครับเนาะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Page of Cups เพราะว่าคุณจะยังพอมีข่าวดีเข้ามาถึงแม้มันจะเหมือนกับผ่านการติดลบมามันก็บวกขึ้นมาได้แต่อาจจะยังไม่ได้แบบหวือหวาแต่มันก็ค่อยๆมีแนวโน้มของการที่มันเป็นบวกได้บ้างนะครับเริ่มมีอะไรที่มันเป็นเหมือนสิ่งที่เราแบบ กำลังจะเติบโตมั่นคงขึ้นมาในอนาคตข้างหน้าแสดงว่าจริงๆแล้วการเงินคุณในเรื่องของการทำงานมันดีแต่เรื่องของการลงทุนเนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะอีกนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะผันผวนนิดนึงนะครับเพราะบางทีคุณอาจจะแบบขาดทุนแล้วก็อาจจะแบบติดลบอะอยากจะออกจากตลาดไปก่อนอะไรแบบนี้แต่ไพ่บ่งบอกว่าอย่าพึ่งเพราะว่ามันอาจจะมีความหวังใหม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลงทุนแบบในระยะแบบลองลองถือยาวอีกนิดนึงจากแต่ก่อนถือเป็นแค่วันเว้นวันอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบถือสัก สองสาม วันบางทีอาจจะมีผลเติบโตกลับ ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งจากเด็กถือถ้วยก็ได้นะครับอาจจะติดลบอยู่แล้วเป็นกำไรบวกก็ได้เช่นกันเนาะส่วนใครที่อยากจะซื้อลาภลอยนะครับคืออิทธิพลของไพ่เนี่ยยังบ่งบอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้ผลตอบแทนที่แบบดีเท่าที่ควรอาจจะยังไม่ อาจจะเฉียดเฉียดแต่ยังไม่ได้แบบ ถูกแบบมีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะนะครับถามว่ามีไหมมีนะแต่เล็กน้อยมากเพราะว่าอิทธิพลของ Page of Cup อ่ะมันหมายถึงว่าเล็กๆน้อยๆอาจจะแบบเลขท้ายสองตัวสามตัวอะไรแบบนี้มันอาจจะแบบเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ได้ผลตอบแทนที่มันจะแบบเออมีรางวัลใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับก็จัดสรรปันส่วนให้ดีสำหรับ ในเรื่องของลาภลอยตรงนี้ด้วยนะครับแต่ก็ยังพอมีโอกาสบ้างเล็กน้อยแต่ว่าการเงินของคุณจะดีมากนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ